สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ วันนี้มารีวิวงานเสื้อทีมแขนยาวกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะมาจากทีมงานของหนองแกแอนจรีดนั่นเองนะคะ ใครที่อยากได้ไอเดียงานรถไถสวยๆรถไถซิ่งนะคะ ก็สามารถมาดูได้นะคะสำหรับทีนี้นะคะ เพราะว่างานโจทย์วันนี้นะคะ ก็คือกำหนดว่าขอให้มีรถไถซิ่งอยู่ในตัวภาพด้วยนะคะ ในตัวเสื้อนั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีชื่อรุ่นด้วยนะคะ มีชื่อรุ่นรถไถด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ มาจากทีมงานหนองแกแอนจรีดก็คือเจ๊แดงรถไถซิ่งนั่นเองนะคะ ไถดันปั่นโทรนะคะ ก็โทรติดต่อมาได้เลยสำหรับใครที่ต้องการจะใช้รถไถซิ่งนะคะ แล้วก็รถไถวันนี้นะคะที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูเต็มๆนะคะ ตอนที่งานเสื้ออยู่รวมกับเพื่อนๆนะคะ สีก็จะสวยมากๆเลยนะคะ เป็นโทนสีน้ำเงินนะคะ เป็นน้ำเงิน แล้วก็จะมีฟอนต์นะคะ ข้อความแล้วก็ภาพรถไถซิ่งนะคะ ที่เด่นมากๆเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูงานใกล้ๆกันนะคะ เริ่มจากที่ด้านหลังตัวเสื้อนะคะ งานเสื้อนะคะ คอก็จะเป็นสีดำนะคะ คอเสื้อ และด้านหลังก็จะมีชื่อนะคะ เขียนว่าเจ๊แดงรถไถซิ่ง ตรงนี้ก็จะเห็นชัดมากๆเลย เพราะว่าสีแดงนะคะ สีแดงแล้วก็สีเหลืองนะคะ จะตัดกับสีเสื้อนะคะ ที่เป็นโทนน้ำเงินนะคะ ก็เลยทำให้งานยิ่งเด่นชัดมากๆนะคะ รวมไปถึงคำว่าไถดันนะคะ แล้วก็ชื่อแล้วก็เบอร์นะคะ ตรงนี้ก็จะเด่นชัดเช่นกันนะคะ เพราะว่าตัดกับสีเสื้อนั่นเองค่ะ ส่วนด้านล่างนะคะ จริงๆด้านล่างของชายเสื้อจะเป็นรูปเต็มคัน ก็คือเป็นรูปรถไถนะคะ โจทย์ของลูกค้าก็คือว่าขอภาพรถไถแบบชัดๆเลย ชัดหมายความว่าขอให้เป็นรถไถซิ่งนะคะ แล้วก็เราก็มาดีไซน์ให้ใหม่นะคะ ก็คือเป็นการวาดงานใหม่นั่นเองค่ะ เพื่อที่จะให้งานรถไถนะคะ ได้ออกมาสวยคมแล้วก็ชัดที่สุดนะคะ อันนี้คืองานด้านหน้านะคะ ถ้ามองดีๆนะคะ ทั้งงานด้านหน้าและด้านหลังนะคะ บริเวณบ่านะคะ จะมีลายขาวดำที่เป็นเหมือนเหมือนลายธงเลสซิ่งรถเท่ๆรถแต่งนะคะ ที่เป็นขาวดำจะมีมาตั้งแต่ด้านหน้าพาดมาถึงบ่าด้านหลังเลยนะคะ ส่วนงานด้านหน้าวันนี้นะคะ ที่เห็นตอนนี้เลยก็คืองานคอกลมนั่นเองค่ะ คอเสื้อเป็นคอกลมสีดำนะคะ แล้วก็ตัวพื้นเสื้อก็จะเป็นโทนสีเข้มหมดเลย ที่เห็นลายๆนะคะ เห็นลายๆวงกลมวงกลมนะคะ ลายเหมือนกระจกรถนะคะ ลายนี้คือลายของรถไถนะคะ ที่เราทำเป็นลายน้ำด้านด้านหน้าให้ลูกค้าดูนั่นเองค่ะ ด้านหน้าด้านหลังก็จะมีลายน้ำเหมือนกันนะคะ แล้วก็เด่นชัดมากเลยก็คือคำว่าน้องแกแอนจรีดนั่นเองนะคะ อันนี้คือโจทย์ที่ลูกค้ากำหนดมานะคะ แล้วก็พลาดไม่ได้ก็คือภาพรถไถนั่นเองค่ะ นี่อยู่ตรงนี้เลยข้างล่างนะคะ อยู่ตรงชายเสื้อ ซึ่งภาพรถไถนี้นะคะ เรามีการวาดขึ้นมาใหม่ วาดขึ้นมาใหม่หมายความว่างานเดิมของลูกค้าค่ะ โจทย์ภาพที่เขาให้มาก็คือจะยังไม่ค่อยชัดมากนะคะ ทีนี้ถ้าใส่ลงไปที่เสื้อใส่ได้ไหมก็ใส่ได้ค่ะ แต่ว่างานจะไม่ได้ละเอียดมากเท่าไหร่เราก็เลยให้กราฟิกนะคะ วาดงานขึ้นมาใหม่เลย แล้วก็จะสวยคมชัดมากๆ ถ้าซูมให้ดูใกล้ๆจริงๆอยากให้เห็นใกล้ๆมากๆนะคะ เพราะว่างานจริงนะคะ อันนี้ต่อให้ขยายใหญ่แบบใหญ่เลยนะคะ ก็ยังสวยแล้วก็คมมากๆนะคะ นี่ค่ะงานนะคะ แล้วก็จะมีชื่อรุ่นด้วยนะคะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด คือชื่อรุ่นของรถเขานั่นเองค่ะ นี่งานจริงก็สวยมากๆนะคะ สำหรับใครชอบงานงานรถไถซิ่งแบบนี้นะคะ ก็สั่งมาได้ เพราะว่างานนี้ก็เป็นงานแขนยาวด้วยนะคะ ใส่เท่ๆได้เลย ใส่ออกงานทำงานได้นะคะ ใส่กิจกรรมทั่วไปของงานของร้านก็ได้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับงานเสื้อนะคะ งานจริงสีสดนะคะ สีสดแล้วก็เข้มมากนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทีมงานเจ๊แดงรถไถซิ่งนะคะ เจ๊แดงฟอนต์ก็เป็นสีแดงจริงๆเลยค่ะ ก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ